และอาสาสมัคร พอ.สว. จังหวัดลำปาง ได้พร้อมใจกันมาชุมนุม ณ ที่นี้ ด้วยความสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ฝ่าพระบาทได้ทางกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรา เป็นต้องได้รับพระราชทานความช่วยเหลือ ผ่อนคลายบรรเทาทุกข์ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเป็นระบบ ของปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบจิรัตติกาลเทอญ ควรมิควร
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง ขอกราบขอบพระคุณท่านปลัดจังหวัดลำปางเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. ในวันนี้ โดยพระองค์ทรงเป็นองค์นายิกากิตติมศักดิ์ด้วยพระองค์เอง
มีนโยบายให้จังหวัดดำเนินโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยการ
มีทางท่านทางสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ทีมแพทย์ พสว. นะครับ ได้ออกมาบริการให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเนืองแน่นนะครับ ต้องเรียนว่าอย่างเนืองแน่นเลย ตั้งแต่เดินเข้ามาคนเต็มเลย ตั้งแต่นางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมศรีสวางควัฒน
ชุดด้วยกันค่ะ กำลังกาย นี่เป็น มาร่วมรับฟัง